คือชิมของปรุงเลยนะเพราะว่ามันมีความเผ็ดนิดๆมีความเปรี้ยว เฮ้ยทั้งหมดเนี่ยเย็นตาโฟเด็ดสุด อร่อยมากเห็นไหมชิมน้ำซุปไม่หยุดเลยคือน้ำซุปอร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันถ้ามันพอดีอ่ะ มันหอมมัน เปรี้ยวเค็มกำลังดีไม่ต้องปรุงเครื่องเพิ่มเลยนะ แต่ยกเว้นว่าใครชอบที่ไม่ใช่รสเดียวกับตัวนะอาจจะต้องมาปรุง น้ำมันเป็นเสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวที่เราสามารถปรุงรสเพิ่มได้แต่ถ้าสำหรับจูนาเย็นตาโฟ ตอนนี้ก็คือผ่านไม่ต้องปรุงคือพอดี อร่อยค่ะ คนเยอะมาก มันต้องเด็ดแน่ ร้านก็อยู่ลึกมาก ร้านก๋งเต๋าเตาถ่านแล้วก็อันนี้ก็ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยวทอดใหม่ๆ ไม่อมน้ำมันคุณเพลิน กรอบมากคือกรอบมากนะแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย ชอบร้านนี้มากเลยนะเสียงบรรยากาศมีในตลาดคึกคักเสียงชงเชงชงเชงเสียงตลอดเวลาเลย มันไม่เหงาแล้วดูตะเกียบเขาแข็งแรงคือชอบตรงทับใจตะเกียบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินตะเกียบที่แบบว่า หนาใหญ่แล้วก็จับถนัดมือแบบนี้ นี่มียำแบบโบราณอุ้ย นึกถึง ตอนประถมนะแถวโรงเรียนก็กินอย่างเงี้ยแหละ
มีสูตรโบราณเลยเนี่ย
เอาเฮ้ยสูตรนี้เลยนี่ มันต้องแบบ มีขาวใส่ซีอิ๊วอย่างนี้แหละ นี่เลยอร่อย แล้วหมูมันต้องสไลด์ให้บางขนาดนี้นะมันถึงจะอร่อยไม่รู้ทำไมหมูสไลด์บางๆแล้วก็มีมันนิดๆอย่างเงี้ย มันได้จริง ฟิน เต้าหู้ทอด มาช้าเขาหมดเลยเนี่ยเขาจะปิดร้านแล้วเนี่ย ต้มยำ เล็กยำเล็กยำ โอ้ แล้วสูตรโบราณเคย ตอนเด็กมันรสชาติที่คุ้นเคยอ่ะ กินหน่อยชิมน้ำก่อน น้ำซุปหมูอร่อย ก็เป็นต้มยำแบบสูตรโบราณเนาะสมัยเด็กๆเรา กิน ต้มยำเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเครื่องต้มยำนะก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูสับนี่แหละแล้วก็ใส่ถั่วลงไปก็กลายเป็นต้มยำแล้วนี่แหละ แต่อร่อย อันนี้เย็นตาโฟดีกว่า อันนี้ของเราแล้วล่ะเนื้อนุ่มมาก ดูดิ กินไม่ได้ อร่อย โอ้ เย็นตาโฟอร่อยจริง น้ำแบบแซ่บมากนัวอันนี้ยังไม่ได้ปรุงเครื่องเลยนะยังไม่ใส่น้ำส้ม ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่พริก คือชิมก่อนปรุงเลยนะเพราะว่ามันมีความเผ็ดนิดๆมีความเปรี้ยว เฮ้ยทั้งหมดเนี่ยเย็นตาโฟเด็ดสุด คือน้ำเย็นตาโฟมันอร่อยอ่ะ รู้ใจมากๆดี ให้ผ่านเลยเย็นตาโฟนี่แบบดีมาก
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.